CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยครับ มาครับ มาล่า Thuram กันต่อครับพี่น้อง โอ้โห หยอดไปหยอดมาครั้งละร้อยครับ จนถึงทองที่ แปดพัน ดูแม่ง <laughs> ได้ชาบี้อลองโซ่คนเดียวครับ โอ้โห ขาดทุนครับแบบนี้ บอกเลยเห็นไหมครับอลองโซ่ตัวเดียวแล้วก็เป็นตัวที่บอกว่าผมคิดว่าไก่ที่สุดแล้วนะเออแล้วก็ไอ้เปาโลมายูนี่ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ เล่นไปแล้ว สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า แมตช์เอออันนี้ตัวหลักผมเลยนะครับ ขนาดผมเล่นหลายไอดีนะเปาโลมายูนี่เล่นไปแล้ว สองพัน แมตช์นะเออมาครับพี่น้อง CookieLand Shop จัดให้ครับเมื่อกี้ไปเติมมาหมาดๆบอกเลยทองร้านนี้ไม่มีเกลือ เร็วแรงทะลุนรก หรือยอง Thuram ครับ มาเถอะมึงเล่นตัวเกินไปแล้วไอ้ Thuram <laughs> นี่เขาบอกว่ามึงโหดไงเออล่อซื้อไง booster ก็จะเป็น tailwind นะครับ ก็จะ boost tackling aggression speed ต้น แล้วก็ physical contact ครับ บอกเลย skill แม่งครบทุกอย่างแล้วสำหรับผมจะอัพสายเซนเตอร์นะครับ แล้วก็ skill ก็จะมี heading pinpoint crossing man marking interception blocker aerial superiority sliding tackle fast skill เสร็จครับ acrobatic clearance แล้วก็จะมี fighting spirit ครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเลย ยกเว้นจะไปเพิ่ม skill โซนะครับ แล้วก็ sole control ให้เออเพื่อจะได้แบบเล่นง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ โอเค มา ไอ้ Thuram มึง ขอสูตรเลยเถอะอ่าขอสูตรสามสามพี่น้อง <laughs> ลองดูเฉยๆนี่แหละ ไป ไม่ไม่ต้องพูดมาก หวดมากเลยสัตว์เก้าร้อยทอง มา นี่เก้าร้อยทอง โอ้โหว้าวเก้าร้อยทอง ขอเสื้ออะไรครับ ขอเสื้อสีขาวครับ กูไปเอาไม่นี่ครับ ไม่ขอไม่นี่ครับ เสื้อขาวหรือเปล่า เสื้อขาว ว้าวว้าวเสื้อขาว <laughs> โอ้โห CookieLand Shop เติมเกม eFootball รวยเร็วแรงทะลุลุกและรวย เติมแล้วไม่เกลือ ต้อง CookieLand Shop <laughs> โอ้โห ไม่ผิดหวังนะครับเก้าอ่าไม่ใช่เก้าร้อยทอง แปดพันเก้าร้อยทองได้สองตัว ถือว่าคุ้มนะจ๊ะเออไม่เกินหมื่นทองนะ ยินดีต้อนรับหรือเรื่อง Thuram สู่อดีตจารย์ต้องเป็นบ่ายเดี๋ยวจะพาไปอัพสายเซนเตอร์ครับไส้ในสายเซนเตอร์หนึ่งร้อยแปดครับ จะพาไปอัพครับเออบอกเลย มาดูกับผมนี่แหละ ไม่ได้เชื่อแอป ผมไม่เชื่อแอปอยู่แล้วครับ ผมจะอัพให้ดูครับพี่น้องนี่เหลือวันนี้ครับ กูไม่ต้องการมึง กูมีมึงอยู่แล้วไงเออมึงจะค่าพลังสูงกว่าก็ช่างครับ กูเล่นร่างนี้ดีแล้วเออ <laughs> ถ้าเปิดอีกก็น่าจะเสียทองอีกนะครับ ไม่อยากได้มีแล้วไง กูอยากได้ Thuram ตัวเดียวไง เออมันมาเลยไง เออ มาพอดีมีแล้ว ขอ Thuram เอามาแทนไลกาดก็แล้วกันนะครับไลกาดตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นเลยนะ ไม่ใครได้โคตรโคตรจัดนะครับ เออตัวหลักผมยาวๆ มาครับ ผมจะพาไปอัพอ่าระยอง Thuram ดู โอเคครับ เดี๋ยวจะอัพ auto ให้ดูก่อนนะครับ นี่อัพ auto ให้ดูก่อนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูไส้ในของการอัพ auto ก่อนนะครับ ถ้าอัพแบบนี้จะเป็นสายแบ็กนะครับ สายแบ็กนะครับ สาย อาร์ บี นะครับพี่น้อง ค่าพลังก็จะตามนี้นะครับ Attacking Awareness ก็จะประมาณ เจ็ดสิบสอง ball control Dribbling Division แปดสิบ แปดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ส่งสั้นส่งยาวโอเคเลยนะครับ สำหรับสาย Defense เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหก Heading ครับนี่ลูกโหม่งครับ แปดสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะกำลัง Defense ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แม่โคตรโหดตัวนี้ Defensive ไม่ได้ครับ อยู่ที่ แปดสิบเก้า Tackling เก้าสิบสาม Execution เก้าสิบเอ็ด Defensive อ่า Engagement โคตรสูงนะครับ speed โคตรจัด หนึ่งร้อย พี่น้อง ไม่ยังใครตามทัน มึงมาเถอะเอ็มบัปเป้ speed ต้น เก้าสิบสอง ครับ Kicking Power เก้าสิบสอง jump สูงครับ เก้าสิบเอ็ด Contact ครับ แปดสิบสี่ balance แปดสิบ แล้วก็ stamina เก้าสิบเก้า ครับ วิ่งได้ทั้งเกมอยู่แล้ว การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกมก็ สามสิบสี่ ก็โอเคเลยนะครับ skill ก็ heading pinpoint man marking interception blocker aerial superiority sliding tackle fast skill พิเศษนะครับ aquatic clearance แล้วก็ fighting spirit ก็ไปเพิ่ม skill ส่งนิดหน่อยนะครับพี่น้อง lofted pass toe passing อะไรแบบนี้นะครับ หรือไปเพิ่ม sole control ก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปอัพสายเซนเตอร์ ผมจะเอาตัวนี้มาเล่นเซนเตอร์ครับ จะไม่เล่นแบ็คเพราะว่าผม ไม่ชอบสาย defense อยู่แล้ว ผมบุกไงเออ การบุกที่ดีที่สุดก็คือเกมรับที่ดีที่สุดครับ มาครับลดลงไปนะครับ ไอ้พวกไม่มีประโยชน์เนี่ยลดลงไปครับ dribbling ลดลงไปให้หมดครับ แล้วก็ไปเพิ่มไปลด dexterity ครับสักสี่ก็พอนะครับสี่ก็พอนะครับ แล้วก็ level strength นะครับรูปสตั๊ดตรงนี้นะครับ ก็เป็นเอาห้านะครับห้าพอ แล้วก็ aerial strength ครับ เพิ่มไปครับพี่น้องนี่กลางลูกกลางอากาศต้องดีครับ สักสิบแต้ม แล้วก็ defense ครับ เป็น สิบหก นะครับ ก็อัพสี่ ห้า สิบ สิบหก ครับ ตัวนี้ อัพสายเซนเตอร์ หนึ่งร้อยแปด อัพตามนี้นะครับพี่น้อง เน้นไซในไว้ก่อนครับ ดูแม่งโคตรโหด เดี๋ยวมาลองเล่นครับ ต้องดูว่า เอ ไอ มันจะดีขนาดไหน แต่เขาบอกว่าเออดีอยู่นะอืมต้องลองครับ ต้องลองไม่เคยเล่นไง โอเคนะครับ ถ้า overall ก็อยู่ที่ ร้อยหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องมาสนใจ overall ครับ ผมสนใจไส้ในพอครับ โอเคครับ booster ครับ ผมจะไปเพิ่ม select booster ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเอา shutdown ก็แล้วกันนะครับ shutdown นะครับ ผมไปดูมาแล้ว โอเค ตรงนี้เออ shutdown shutdown ตรงนี้ โอเค เห็นแล้ว โอเคครับ ก็จะ boost diff อ่า defensive เอเวอร์ครับ แล้วก็ tackling defensive engagement แล้วก็ speed ครับ ก็คุ้มแล้วสำหรับเกมรับ หรือจะไปเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมอยากเอามาเล่นเซนเตอร์แบ็กไงครับ ผมก็จะอัพตามนี้ครับ ก็จะไซในก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปด ครับ อัพตามนี้นะครับ พี่น้องสำหรับโรลิยอง Thuram ครับ ดูไซในครับ เอ๊ดูซะแน่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดูโหดครับ Heading เก้าสิบเอ็ด Defensive Engagement เก้าสิบแปด Tackling เก้าเอ่อร้อยสอง Execution เก้าสิบเก้า Defensive Engagement หนึ่งร้อย Speed บอกเลย เก้าสิบสอง Speed ต้น แปดสิบเจ็ด ครับ Jumping แม่งสูงอยู่แล้วครับ เก้าสิบเจ็ด ครับ Physical Attack เก้าสิบเอ็ด นะครับ balance เล่นง่ายอยู่แล้วครับ สุดๆนะครับ ตัวนี้จัดให้นะครับ จัดไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีเซนเตอร์แบ็กเปิดได้นะครับ มาวินี่กับตูราม ถือว่าเด็ดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครได้ตูรามกับมาวินี่ตัวที่เท่าไหร่นะครับ หมดทองไปกี่ทองก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับก็หมดกับ